Hot Battle ในช่วงนี้นะคะ อย่างที่เกริ่นกันไปเราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นสุดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการธนาคาร และก็เกี่ยวกับเรื่องของค่ายมือถือด้วย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวร้อนเกี่ยวกับธนาคาร และก็ค่ายมือถือออกมาพร้อมกันถึง 2 ประเด็นด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องของประเด็นของกสิกร กับทาง True อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของธนาคารออมสิน เดี๋ยวมาติดตามพร้อมกับหาข้อสรุปกันค่ะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นประเด็นดราม่านะคะ เพราะว่าธนาคารหลาย ๆ แห่งเนี่ยมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย อย่างก่อนหน้านี้ธนาคารออมสินเองก็มีการติดมัลแวร์ไปทำให้สูญเงิน แต่ว่าอันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นกรณีของไม่ได้เกี่ยวกับผู้บริโภค เพราะว่าเป็นเงินในตู้
ถูกต้อง
ATM ที่ยังไม่ได้แจกจ่ายออกไป
ใช่
ก็คือเป็นธนาคารก็เป็นคนรับผิดชอบแล้วก็จัดการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถูกต้องนะครับแต่มันก็มีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะความเสี่ยงเพราะก็มีการสืบเสาะกลับไปว่าไอ้ตู้แบบนี้เนี่ยสรุปแล้วมันใช้กี่ธนาคารกันแน่แล้วมัลแวร์สุดท้ายมาจากไหน
ค่ะ
ทางธนาคารเองหรือเปล่าหรือว่ามีผู้ผลิตในเมืองนอกพนักงานเก่าที่ออกไปแล้วรู้จักช่องโหว่สามารถจะ install malware ติดตั้งลงไปในเครื่องแล้วก็ทำการเหมือนว่าแจกจ่ายบัตรปลอมไปกดจากตู้ไหนก็ได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เห็นบอกว่าแก้ไขเรื่องของมัลแวร์ได้แล้ว ก็น่าจะเบาใจในระดับหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นส่วนของเกี่ยวกับธนาคารไม่ได้เกี่ยวกับผู้บริโภคอย่างเรา
อืม
เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีการหามาตรการได้ดีขึ้นแหละ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ฮอตฮิตไม่แพ้กันก็คือเป็นดราม่าเกี่ยวกับธนาคารกสิกรแล้วก็ True
ใช่คืออันนี้มันเอฟเฟกต์เต็มเต็มเข้าที่ผู้บริโภค
ถูกต้อง
นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของเงินที่ถูกโอนย้ายหายไปจากบัญชีในธนาคาร
ของพวกเราเนี่ยแหละ
ใช่คือทุกคนมีสิทธิ์โดน
โอ้
ผ่านการทำธุรกรรมผ่านนี่แหละพวก online banking ใช่ไหมผ่านแอปบนโทรศัพท์หรือว่าผ่านคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ประมาณนี้นะ
ค่ะ คือเล่าเรื่องให้ฟังคร่าวๆก่อนสำหรับใครที่ยังงงว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีผู้ร้ายกลุ่มหนึ่งเขาเห็นช่องโหว่ในการทำธุรกรรมทางการเงิน แล้วก็การออกซิมใหม่อะไรอย่างเงี้ยที่มัน
อืมใช่
ง่ายแล้วก็หละหลวมเขาก็เลยไปพูดคุยกับคนขายสินค้าออนไลน์ แล้วก็บอกว่าโอเค สนใจสินค้าชิ้นนี้จะทำการซื้อแต่ขอบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมเพื่อยืนยันว่าคุณมีตัวตนจริง
อ่าถูกถูก
เราโอนเงินไปคุณจะได้ส่งของมา ผู้ชายคนนี้ก็ดีใจมากเอาจะขายของได้
ใช่
ก็ส่งบัตรประชาชนไปให้ แต่ก็ถือว่าเป็นคนรอบคอบแล้วนิดหนึ่งมีการเซ็นเซอร์ตัวเลขบัตรประชาชนไปพอส่งไปเสร็จปุ๊บปรากฏว่าลืมไปอย่างหนึ่ง
อือหือ
ข้อมูลของบัตรประชาชนของเราเนี่ยมันมีอยู่หลายแห่งในหนึ่งบัตร
ก็มีบนหน้าบัตรไงมีที่อื่นอีกเหรอข้างหลังก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
มีชิปการ์ดใช่ไหม ชิปการ์ดเนี่ยแค่เห็นเอาไปไม่ได้มันต้องมีเครื่องเสียบ
อ่าชิปอ่า อ่าถูกถูกใช่
แต่อีกหนึ่งอย่างที่เห็นแล้วเอาไปได้เลยคือบาร์โค้ดค่ะด้านซ้ายของบัตรมันมีบาร์โค้ดเคยสังเกตป่ะ
บาร์โค้ด
เรา
ไม่นึกไม่ออกบาร์โค้ดคือ
ด้านซ้ายของบัตรมีบาร์โค้ดซึ่งเราไม่เคยรู้เลยว่าไอ้บาร์โค้ดตัวนั้นคืออะไร
แล้วสรุปมันคืออะไรครับ
ในนั้นก็มีเลขบัตรประชาชนเหมือนกันมีข้อมูลบัตรประชาชนอยู่ดี
อ๋อคือสามารถจะยิงตึ๊ด แล้วก็มีเลขประชาชนโผล่มาเลย
ขึ้นเลย ถูกแล้วทุกวันนี้ใครๆก็สามารถสแกนบาร์โค้ดกันได้มีแอปเรียบร้อย
เอ้า ใช่
คนร้ายก็ใช้ช่องโหว่ตรงนี้สแกนบาร์โค้ดเสร็จปุ๊บ เอาตัวเนี้ย
ได้เลขบัตรประชาชน
มีเลขบัตรประชาชนก็ไปทำการปลอมแปลงอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะเพราะว่ามีตัวบัตรประชาชนภาพเต็มอยู่แล้วปลอมแปลงเสร็จ
อืม
ไปที่ศูนย์ของ True แล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยทำเบอร์หายต้องการเปิดเบอร์เดิมเนี่ยมีบัตรประชาชนมามีเลขเบอร์โทรเพราะว่าเป็นการติดต่อเพื่อที่จะทำการค้าขายกันอยู่แล้ว
ออกซิมใหม่ว่างั้นเถอะใช่ไหม
ขอออกซิมใหม่พอออกซิมใหม่เสร็จปุ๊บก็เอาไปทำการโอนเงินได้รับรหัส OTP มาก็เข้ามือถือตัวเองที่เป็นซิมใหม่แล้วก็ทำการโอนเงินเรียบร้อยสูญเงินไปเกือบล้านบาทเลยทีเดียวนะเจ้าของเบอร์
อันนี้หมายความว่าเขาต้องรู้พวกแบบรหัสผ่าน password ชื่อก็น่าจะมีข้อมูลตรงนี้พอสมควรป่ะถึงจะทำได้ป่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเก่งมองว่าอย่างนี้ค่ะคือหลายๆคนเนี่ยเขาผูกเอาไว้กับตัวเลขมือถือ
อืม
ส่วน password มัน forgot password ได้ อีเมลเป็นสิ่งที่เวลาเราติดต่อค้าขายอ่ะบางคนก็ไม่ได้ระวังก็โพสต์อีเมลเพื่อการติดต่อไปด้วยอีกหนึ่งช่องทาง
อ๋อ ก็อาจสามารถจะแฮ็กเข้าไปเอา password
ใช่
อะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหม
นะคะมันก็เลยกลายเป็นกรณีที่อ้าวอย่างเงี้ยใครจะเป็นคนรับผิดชอบระหว่างทางผู้ออกซิมให้ก็คือค่าย True พนักงานค่าย True หรือ
อืม
ทางธนาคารกสิกรผู้ที่
ที่ให้บริการ
ให้บริการนะซึ่งตอนนี้นะคะก็มีอัปเดตออกมาจากทั้งของธนาคารกสิกรแล้วก็ของค่าย True แล้วว่าจะรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไง
ใช่ครับฝั่งของธนาคารกสิกรเองตอนแรกก็เหมือนกับว่า เนื่องจากธุรกรรมมันออกมาแบบสมบูรณ์แบบทุกสิ่งอย่างคือมี
คือไม่ได้ความผิดธนาคารธนาคารก็มองอย่างนั้น
ใช่ คือมีคนใช้งานบริการของแอปพลิเคชันทำการโอนเงินก็เรื่องปกติอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับเขาก็บอกว่าเอ๊ะรับผิดชอบให้กึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งได้ไหมแต่ล่าสุดก็ออกมายอมรับเต็มวงเงินเรียบร้อย
อืม ค่ะ
นะครับส่วนฝั่งของ True เองเนี่ยซึ่งเป็นผู้ออกซิมการ์ดใหม่ให้โดยไม่มีการตรวจสอบแบบนึกออกปะเพราะเวลาไปขอซิมใหม่มันต้องมีบัตรประชาชนตัวจริงมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับใครก็ไปออกซิมของเขาออกมาแทนก็ไม่รู้
อืม
ออกซิมให้ก็ปรากฏว่าช่วงแรกก็เหมือนจะเงียบๆไม่มีการมาตรการแก้ไขหรือว่ายอมรับผิดอะไร
ค่ะ
ก็ล่าสุดก็มีเรื่องของการที่แบบว่าโอเคให้บริการฟรี1 ปีสำหรับกรณีนี้แล้วก็แถมมือถือไปเครื่องหนึ่ง
อืม แต่จริงๆเสียความรู้สึกเหมือนกันนะมันใช่เหรอ
คือความรู้สึกส่วนหนึ่งนะแต่อีกส่วนหนึ่งคือความไว้วางใจในการให้บริการเนี่ยมันเสียไปเยอะมากเพราะว่า
เออ อืม ค่ะ
ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ให้บริการอย่างเงี้ยแล้วคุณอยู่ดีคุณไปออกเบอร์ใหม่ออกบัตรใหม่ออกอะไรให้ใครก็ตามที่ไม่ใช่เจ้าของเนี่ยมันก็อันตรายแล้วอะ
อืม ใช่ทั้งที่จริงๆเรื่องของเบอร์โทรเรื่องของการออกซิมการ์ดเป็นเรื่องสำคัญเพราะอย่างที่บอกว่าปัจจุบันนี้เราผูกชีวิตของเราไว้กับมือถือเยอะมาก
ใช่นะครับ
นะคะ
คือประเด็นเนี้ยที่เราพูดถึงคือนั่นคือขนาดเป็นตู้นะ
อืม
แต่อันนี้คือเป็นคนเลยเป็นพนักงานที่เห็นเลยอ่ะ
เป็นคนแล้ว ก็ยังไม่มีการตรวจสอบเลย
คือตอนนั้น ใช่คือเหมือนกับว่าพนักงานก็หละหลวมไหมหรืออะไรประมาณนี้
อืม
ยิ่งมีข่าวล่าสุดที่ตามออกมาอีกก็คือพนักงานเนี่ย
ค่ะ
จดทะเบียนเบอร์ให้ผู้บริการโดยที่ไม่มีข้อมูลการลงทะเบียน
อืม
คือมีแค่บัตรประชาชนมาแล้วก็เปิดเบอร์ใหม่ให้ไปเลย
คือเราไม่ได้ไปขอเปิด
ไม่มีเอกสาร เราไม่ได้ขอเปิด
แต่เขาแค่บังเอิญมีบัตรประชาชนเราแล้วเขาก็ไปเปิดเลย
ใช่เหมือนกับสวมรอยเปิด
อันนี้ก็
แล้วก็แบบอยู่ดีก็มีค่าบริการมาตลอดตลอดตลอดแบบก็ต้องจ่ายทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนพอไปตรวจสอบอีกทีนึงก็พบว่าเฮ้ย
กังวลใจนะ โดยที่ไม่ได้ใช้
ซิมนี้เราไม่ได้ใช้นี่ แล้วมันมีค่าบริการมาจากไหน
แล้วก็มีหลายคนที่โดนแบบนี้นะคะ ทีนี้หลายๆคนก็เลยสงสัยว่าเรื่องนี้มันเกิดจากอะไรอะถ้ามองง่ายๆเลยคือเอกสารสำคัญของเรา มันหลุดไปอยู่กับคนอื่น ซึ่งนั่นก็คือบัตรประชาชน
อืม
ถ้าเกิดเราลองมองย้อนกลับไปนะ ทุกวันนี้บัตรประชาชนเราให้คนอื่นง่ายมาก
ถูกนะครับ คือแค่ใครขอมาแบบว่าโอเคจะทำงานโอนเงินจะทำงานซื้อของถ่ายบัตรประชาชนมาให้ดูหน่อย
เราก็ให้แล้วอะ
ถูกแล้วก็เอามือถือกล้องถ่ายเช็ค
หรือยิ่งกว่านั้นพี่พัฒน์เวลาที่เราจะแลกบัตรเข้าหมู่บ้านคนอื่นอะ เราก็ให้บัตรประชาชนเขาไปแล้วนะ
เอาไปแลกเลยครับ
เอาแลกเลยค่ะ โดยที่เราก็ลืมคิดไง
จุดนั้นเขาสามารถจะเอาไปซีร็อกเอาไปทำอะไรก็ได้ปะ
ก็ได้ใช่ เพราะฉะนั้นจริงๆมันเป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวเรามากแต่เราไม่เคยใส่ใจเลย ว่าบัตรประชาชนเนี่ยตัวเลข13หลักของเรามันสำคัญขนาดนั้นเลยนะ
แล้ววิธีแก้ล่ะถ้าเกิดยามบอกว่าต้องบัตรประชาชนเท่านั้นนะ
ใบขับขี่ก็ได้ค่ะ
ใบขับขี่ก็มีเลขเหมือนกัน
มี
สังเกตดีๆมีเลขเหมือนกัน
เลขเหมือนกันแล้วทำยังไงอะ
นั่นน่ะดิ
พี่ยามคะเอาบัตรนักศึกษาไหมคะ
คือน้อง
ยังมีอยู่เหรอ
เดี๋ยวถามจริงคือน้องอายุยังไม่เกินอีกเหรอ
ว้ายแรงมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเก่งว่ามันก็ต้องมีการบอกแล้วแหละว่าอะตอนนี้บัตรประชาชนมันสำคัญมีข้อมูลสำคัญถ้าเราจะไม่ให้ใครแต่บังเอิญคู่ค้าเขาขอหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีการใดๆได้บ้าง
ถูก
นะหรือจะมีเอกสารอะไรที่ให้แทนได้บ้างทางราชการอาจจะต้องออกมาบอกพวกเราด้วยหรือเปล่าว่าโอเคตรงไหนของบัตรประชาชนคืออะไรแล้วเราควรจะปกป้องสิทธิ์ได้อย่างไรบ้างตอนนี้เขาก็เลยมีการรณรงค์ออกมาว่าอะอย่างแรกเลยที่คุณควรจะระวังก็คือถ้าสมมติว่าคุณจะซีล็อกเอกสารเพื่อให้ใครนะคะหรือว่าตัวจริงเวลาจะถ่ายรูปไปให้ใครต้องทำอย่างไรวิธีการแรกก็คือมีการเซ็นขีดค่า
อืม อืม
ทับตัวสำเนาไปเลยนะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็มีการเขียนว่าสำเนาถูกต้องใช้สำหรับอะไร
ใช้ในเพื่ออะไรเพื่อการอะไร
วันที่เท่าไหร่แล้วก็ลงลายมือชื่อที่สำคัญมีคนแนะนำอีกว่าไอ้ตัวบาร์โค้ดแถบข้างๆอ่ะ เอาสีดำขีดทับให้มันเต็มไปเลยคือไม่ต้องให้ใครไปสแกนบาร์โค้ดได้
อ๋อ คือห้ามสแกนใช่ไหมและเลขบนบัตรก็ต้องขีดค่าด้วยปะ
นะคะ คือเหมือนให้เขายืนยันว่าโอเคเรามีตัวตนจริง
คือมีบัตรแหละมีตัวตนแหละแต่คุณไม่ต้องมารู้เลขบัตรฉันอะไรประมาณนี้หรอ
อะไรประมาณนั้นนะคะแต่มันก็ยุ่งยากเหมือนกันไงหรือว่ามันควรจะมีวิธีการใดๆอื่นๆอีกไหม
วุ่นวายพอสมควรเพราะว่า ปากกาน้ำเงินจะมาเซ็นทีสรุปคือแทนที่จะเซ็นกึกกึกเสร็จโอเคแป๊บนึงนะครับแรงเงาฟืดแรงเงาฟืดโอ้โห
ลำบาก แล้วพี่ลองคิดดูนะทุกวันนี้เรามีนโยบายของ NEID ซึ่งมันก็ใช้เลขบัตรประชาชนหรือ
แจกบัตรประชาชนไปเลยค่ะเอาเลขไปเลยนี่หรอ
มือถือ แล้วอย่างนี้มันจะทำการสอดคล้องกันได้ยังไงอ่ะคือในมุมนึงเราก็บอกว่าเอ้ยการให้เลขบัตรการให้เลขมือถืออันตราย
เออ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าไม่ให้เงินก็ไม่ได้นะคะ
ถูกรัฐบาลก็บอกว่าคุณต้องสมัคร NEID นะครับ
แล้วยังไงอย่างนี้คือเราควรจะจัดการยังไงคือทุกอย่างมันดูขัดแย้งกันไปหมดหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ภาคประชาชนเองก็ยังงงๆขาดความรู้กันอยู่เลยนะ
นั่นแหละสิ
อันตรายเหมือนกันเนาะเรื่องนี้
เอ๊ะแบบนี้ถ้าเกิดว่าตัวประชาชนอันตรายเลขบัตรไม่ควรจะให้ใครเนี่ย แบบนี้ควรจะเปลี่ยนรูปแบบการยืนยันตัวตนไหมเช่นแบบสแกนลายนิ้วมือ
อืม อืม
สแกนม่านตา
อืม
แลบลิ้นเลียอะไรไปสักอย่างก็ได้
เดี๋ยวนั่นไม่เกี่ยวแล้ว
ก็เอา DNA ไปเลยไงเอาป้ายลิ้นไปแล้วก็เอา DNA ไปตรวจ
พี่คะ พี่คิดมันจะสะอาดไหมคะถาม
ไม่ใช่ก็เอาแบบความมั่นใจได้ว่าเป็นเราแน่นอนไง
เดี๋ยวอาจจะติดโรคติดต่อกันอีก โอ้ แต่จริงๆอ่ะธนาคารต่างประเทศเขาก็ทำกันแล้วใช่ไหมแบบเนี้ย
เอามีเอาจริงบ้านเราจริงก็มีนะจำได้ว่าตอนออกบัตร
อ๋อ
ATM อ่ะต้องมีหรือออกเปิดบัญชีบุ๊กแบงค์ใหม่ก็ต้องเอานิ้วแตะๆด้วย
อืม เอาสแกนนิ้ว แต่มันไม่ได้ใช้ในการยืนยันตัวตน
คือเก็บไปเป็น record ว่าคนนี้เป็นคนเปิดบัญชีเท่านั้นไง
จริงๆถ้ามองอ่ะมันก็มีความหละหลวมหลายด้านนะอย่างของเอกชนเองเนี่ยก็หละหลวมด้านของการออกซิมการ์ดนะคะว่าตกลงต้องทำยังไงให้มันปลอดภัยกว่านี้เพราะเป็นที่ถกเถียงกันมานานแล้วเหมือนกันทางด้านธนาคารเองเนี่ยก็ต้องมีมาตรการให้เข้มงวดแล้วก็ต้องรวมถึงมาตรการการเยียวยาด้วยว่าถ้าเกิดเคสต่างๆแบบนี้มันควรจะเป็นอย่างไรภาครัฐเองก็ต้องทำให้มันเป็นดิจิตอลมากขึ้นไหนๆคุณจะไปทางดิจิตอลแล้วอ่ะทำให้มันครบ
อืม ใช่
loop ไปเลยไหมทุกคนจะได้มาใช้ประโยชน์ร่วมกันตรงนี้ส่วนภาคประชาชนเองเนี่ยก็ต้องมีการให้ความรู้เพิ่มเติมด้วยเหมือนกันนะ
สำหรับช่วงต่อไปใน Cool Battle ครับมาพบกับ ZTE Axon 7 สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ flagship เรือธงที่เพิ่งเปิดตัวในบ้านเราไปแต่ช่วงนี้ไปพักสักครู่ครับ
เรื่องงาน บันเทิง เกมออนไลน์ เต็มที่กับทุกความต้องการ เน็ตบ้านมาเต็มต้อง AIS Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก 100%พร้อมแล้ววันนี้ในกรุงเทพและ 23 จังหวัด AIS Fiber